คนเราจะน่ารักก็ตรงไหนรู้ไหมพี่น้อง ก็ตรงที่เขาเป็นคนที่รู้จักภูมิใจในตนเอง แต่ต้องไม่หยิ่งจองหอง นี่แหละคนคนนี้เขาถึงจะเป็นคนน่ารัก เวลาเราเห็นลูกหลานของเพื่อนบ้านหรือเด็กคนไหนก็ตาม ที่เขาแต่งเนื้อแต่งตัวไปเข้าโรงเรียนตั้งแต่เล็กแต่น้อย และดูดีน่ารักในสายตาเราแล้ว ครั้นพอถึงวันหนึ่งเขาไปเข้ามหาวิทยาลัย โรงเรียนนายสิบโรงเรียนเตรียมทหาร ไปเรียนหมอพยาบาล ไปเข้าบ้านเณร อารามและอื่นๆ จนกระทั่งเรียนจบมีหน้าที่การงาน มีครอบครัวมีลูกเต้า หน้าที่การงานก้าวหน้าขึ้นไป เขาก็ยังคงรักษาความน่ารักนั้นไว้ต่อไป คือยังคงเป็นคนที่มีสง่า ภูมิใจในตนเอง ไว้ตัว แต่ก็ยังรู้จักสุภาพทั้งภายนอกยกมือไหว้ กิริยามารยาทน่ารักเหมือนเดิม และภายในใจก็ไม่หยิ่งจองหอง และเรายังคงเห็นว่าเขาเป็นคนที่รู้จักภูมิอกภูมิใจในตนเอง แต่ก็ไม่หยิ่งจองหองเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิม มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย แม้วันเวลาจะผ่านไปอย่างไร หรือเขาจะต้องเจอกับเรื่องราวดีและร้าย หนักหนาเพียงใด เขาก็ยังรักษาคุณค่าทั้งสองเอาไว้ในตัวเขา ให้คงอยู่ได้เหมือนเดิม แต่ดูเข้มแข็ง ทรงคุณค่ามากกว่าเดิม เพราะได้ผ่านการพิสูจน์ด้วยวันเวลาและอุปสรรคในชีวิตจริงมาแล้ว นั่นแหละ เราก็จะพูดได้เต็มปากอีกครั้งหนึ่ง และยืนยันที่จะพูดได้อยู่เสมอว่าคนคนนี้เป็นคนน่ารัก คนน่ารักในโลกแห่งความเป็นจริง ต้องเป็นแบบนี้นะพี่น้อง คือภูมิใจในตนเอง หยิ่งในศักดิ์ศรี แต่ไม่หยิ่งจองหอง ดีไหมที่คนเราจะต้องรู้จักถ่อมตนสุภาพ ยอมรับความจริงในตนเองว่าเราเป็นคนแค่ไหน ครอบครัวเรามาจากไหน พ่อแม่ของเราเป็นใคร ยากดีมีจนอย่างไร เรามีความรู้ความสามารถของเราแค่ไหน เรามีข้อเสียอะไรในตัวของเราบ้าง เรามีนิสัยที่ไม่ดีอะไรในตัวของเราบ้าง แน่นอน ย่อมต้องเป็นเรื่องดีอย่างยิ่ง ไม่เป็นเรื่องดีเลยที่ใครจะเป็นคนจองหองอวดดีเกินตน ไม่ว่าจะกับใครทั้งนั้น ไม่มีใครชอบคนขี้โม้โอ้อวดหรอกนะพี่น้อง ทุกคนชอบคนที่สุภาพ ยอมรับความจริงว่าตัวเองดี ไม่ดีอย่างไร อย่ามาปกปิดความจริง หรือความผิดในตนเองเลย ไม่มีใครปิดได้มิดหรอกพี่น้อง คนไม่ดีทั้งหลาย เขาย่อมฟื้นฝอยหาตะเข็บ ขุดคุยค้นหามาจนได้นั่นแหละ แต่ถ้าเขาเป็นคนดี ถึงเขาจะไม่มีนิสัยขุดคุย แต่เขาก็จะดูออกภายหลัง และไม่มีใครชอบคนที่กลบเกลื่อน แกล้งทำเป็นคนดีพร้อมหรอก เพราะมันไม่จริง ไม่มีใครเป็นคนดีพร้อม เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง ถ้าคนเราจริงใจต่อกันก็เปิดเผยมาตรงๆเสียจะดีกว่า การสุภาพถ่อมตนยอมรับความจริง จึงเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเสีย ในเรื่องนี้ก็เหมือนกับที่เราควรสุภาพต่อหน้าพระเป็นเจ้านั่นเอง เราสุภาพกับพระอย่างไร ถ่อมตนยอมรับว่าเราเป็นคนบาปต่อหน้าพระอย่างไร เราก็ทำกับเพื่อนพี่น้องอย่างนั้นด้วย เพราะพระและเพื่อนพี่น้องถือเป็นคนคนเดียวกัน แต่การจะเป็นคนสุภาพถ่อมตนยอมรับว่าเป็นคนไม่ดีมีข้อบกพร่องอย่างเดียว แล้วไม่รู้จักมองเห็นข้อดีในตนเองนั้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันนะพี่น้อง เพราะคนเราทุกคนจะคบกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นั้น ต่างคนต่างจะต้องภูมิอกภูมิใจในตนเองให้เท่าเสมอกัน หาไม่ความสัมพันธ์นั้นก็จะไม่ใช่ความสัมพันธ์ฉันเพื่อน หรือฉันพี่น้องอย่างชาวสวรรค์ คนที่รักกันเหมือนอยู่ในสวรรค์นั้น เขาจะต้องภูมิใจในการเป็นลูกพระเท่าเทียมกัน ไม่มีใครด้อยกว่าใครทั้งนั้น ทุกคนเป็นลูกพระเท่าๆกัน ต่างคนต่างมีศักดิ์ศรีที่เป็นลูกพระเหมือนกัน แม้พระนะ ยังปฏิบัติกับเรามนุษย์เหมือนเรากับพระองค์เท่ากันเลย พระองค์ให้เกียรติเราเท่าเสมอพระองค์ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องรู้สึกว่ามีพระเป็นเจ้าอยู่ในตัวเขาเท่าๆกับที่คนอื่น เขาก็มีเหมือนกัน เขาจะต้องไม่รู้สึกว่าพระเป็นเจ้าประทับอยู่ในตัวเขาน้อยกว่าในตัวคนอื่น ตลอดชีวิตของเขาตั้งแต่พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษ พื้นเพ ต้นตระกูลของเขา ไม่ได้น้อยหน้ากว่าของใครคนใดทั้งสิ้น เขาจะต้องไม่รู้สึกว่าพระเป็นเจ้าไม่ได้อยู่ดูแลเขามาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ในครอบครัวที่เขามาจากที่ ที่ไม่เหมือนคนอื่น เขาจะต้องไม่ทำให้ใคร มาทำให้เขารู้สึกว่า ครอบครัวของเขา หรือพ่อแม่ของเขาหรือถิ่นกำเนิดของเขา ดูด้อยน้อยกว่าคนอื่นไปเป็นอันขาด และก็ไม่ควร มีใครที่จะมาทำให้เขารู้สึกอย่างนั้นด้วย ใครที่ทำอย่างนั้น ถือว่าเป็นความผิดอย่างยิ่ง คนที่ทำอย่างนั้นถือว่าทำตรงกันข้าม กับสิ่งที่พระคัมภีร์ในหนังสือบุตรศิลาวันนี้บอกเอาไว้ ว่า ต้นตระกูลของชาวยิว ถึงแม้ว่าชาวยิวจะทำบาปมากมายเพียงใดตลอดเรื่อยมา ทุกยุคทุกสมัย นั่นเป็นสิ่งที่เขาจะต้องสุภาพขอโทษจากพระ แต่เป็นคนละเรื่องกันกับการที่จะมาพูดว่าเขาเป็นคนไม่มีศักดิ์ศรี ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ไม่มีพ่อแม่บรรพบุรุษที่สามารถจะเชิดหน้าชูตาได้ เป็นคนที่พระเป็นเจ้าไม่ได้อุ้มชูอุปถัมภ์มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ใคร จะมาพูดว่าหรือดูถูกชาวอิสราเอลอย่างนั้นไม่ได้เป็นอันขาด และแม้ชาวอิสราเอลก็เหมือนกัน เขาก็จะต้องไม่คิดน้อยใจดูถูกตัวเองอย่างนั้น และแสดงออกในชีวิตว่าตัวเองไม่เคยมีใครรักเหลียวแลมาตั้งแต่เด็ก ใช้ชีวิตเก็บตัวมีปมด้อย กลายเป็นคนขาดแคลนมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เขาจะต้องไม่รู้สึกอย่างนั้นเป็นอันขาด เพราะเขามีพระเป็นเจ้าที่รักและเทิดทูนเอาใจใส่เขาไม่เคยทอดทิ้งเลย นั่นเป็นสิ่งที่เขาจะต้องมีความภาคภูมิใจในชีวิตของเขาอย่างนี้ให้ได้ทุกลมหายใจของเขา อย่าได้รู้สึกเป็นอื่นไปเป็นอันขาด พี่น้องที่รัก นี่แหละจึงจะทำให้ชาวอิสราเอลเป็นคนน่ารักคนหนึ่งในโลกใบนี้ได้ เพราะเขาสามารถที่จะสุภาพถ่อมตน ยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่คนดีพร้อมอะไร เขามีข้อบกพร่องเยอะแยะที่ต้องการให้พระและใครต่อใครเข้าใจและยอมรับเขา แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็หยิ่งในศักดิ์ศรีของเขาที่เกิดมาเป็นลูกพระอยู่เสมอ เขายังอยากมีชีวิตที่ดีต่อไปให้ได้ในอนาคต เขาไม่ใช่คนที่ไม่ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคน เกิดมาเป็นลูกพระ เกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่ เกิดมามีปู่ย่าตายายอย่างคนนั้น เกิดมามีพื้นเพอย่างนั้น มีบรรพบุรุษอย่างนั้น เป็นชาติตระกูลนั้น เขาภูมิใจ เพราะพระเป็นเจ้าประทับอยู่กับเขาในทุกสิ่งที่เป็นตัวเขาตลอดเรื่อยมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน เขายังมีกำลังใจ ที่จะใช้ชีวิตที่เป็นตัวเขาต่อไปอย่างมีศักดิ์ศรี นี่แหละ คือชาวอิสราเอลที่น่ารักของพระ และน่ารักของคนทุกคนของโลกใบนี้ เราเองก็เช่นกัน ขอให้มีสองสิ่งนี้อยู่ในใจของเราตลอดไป ภูมิใจในตนเอง แต่ต้องไม่หยิ่งจองหอง หยิ่งในศักดิ์ศรี แต่ไม่หยิ่งจองหอง แล้วเราจะเป็นคนน่ารัก ทั้งของพระ ของใครๆทุกคน ต่อให้เขาไม่มีวิจารณญาณ ยังมองไม่ออก เพราะเขาไม่มีสติปัญญา แต่สำหรับคนดีที่เข้าใจ เขาจะมองออก และพระมองออก และเป็นคนน่ารักของโลกใบนี้ด้วย เพราะเขาทำให้โลกเนี้ยกลับไปเป็นสวรรค์อีกครั้งหนึ่งโดยตัวเขา เพราะเขาภูมิใจที่เกิดมาเป็นลูกพระ พระดูแลเอาใจใส่เขาตลอดเรื่อยมา ผ่านทางชาติกำเนิด พื้นเพ ครอบครัวปู่ย่าตายายที่ดูต่ำต้อยยากจน พ่อแม่ เขาภูมิใจ เขารู้ว่าเขามีข้อบกพร่องอะไร แต่เขามีความภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นอันนี้ และเขาจะก้าวเดินต่อไปในชีวิตอย่างมีความสุข โลกนี้เป็นสวรรค์เพราะมีคนแบบนี้คิดแบบนี้ ถ้าคนไม่คิดแบบนี้ไม่มีความภาคภูมิใจ จะกลายเป็นคนที่ไปแสวงหาสิ่งอื่นนั่นเอง เป็นคนที่ไปกอบโกยไปเอาเปรียบ เพราะเขาไม่ภูมิใจ นี่คือความภาคภูมิใจแท้ แต่ไม่หยิ่งจองหองที่จะทำให้คนคนหนึ่งทำให้โลกนี้เป็นสวรรค์ได้พี่น้อง พ่อขอพระอวยพรพี่น้องทุกคนนะ พระคุ้มครอง